สวัสดีครับ พี่ๆนาๆทุกคนนะครับทำเมนูอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำลาบ ลาบเหนียวนะครับลาบงัวนะครับ ลาบจิ้นงัวนะครับ อันนี้ขาตักนะครับ ต้มยำนะครับ เครื่องเทศก็หลากหลาย ครับ พริกลาบนะครับ เกลือนะครับ ชูรสนะครับ วันนี้มีมือ พี่ชายมาหาครับ มาทำลาบให้กิน
ครับสวัสดีครับ คือผมเป็นคนที่ว่ามาทำลาบเหนียวให้กิน เดี๋ยวโชว์ฝีมือครับ
ติดตามลาบเหนียวต้องใส่มะเขือมะเขือนะครับ ย่างให้สุกก่อน นะครับ แล้วก็ไปสับกับลาบนะครับ
โอ้ยโอ้ไอ้ก็บอกว่า
ใส่มะเขือแจ้อะ ครับหั่นให้ละเอียดแล้วก็สับนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับ ตุนขาตักนะครับ เกลือนะครับ ข่าตะไคร้นะครับ
ขาดสักหน่อย
ขาตักนะครับ ขาตักงัวนะครับ ใส่มะละกอนะครับ ทำให้เปื่อยไวนะครับ จากนั้นปิดฝานะครับ ตุนให้เปื่อยเลยนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ เครื่องในงัวลวกให้สุกก่อนนะครับ ขี้เพี้ยทำให้สุกก่อนนะครับ
ลาขี้เพี้ยมาขมอะนะ แต่พูดถึงว่า
ทำให้สุกเลยนะครับ หั่นเครื่องในก่อนนะครับ
แต่ต้องฝาดน้ำบาง
ตับบานใช่ไหม อืมเอาหวานๆนั่นเลย พริกลาบนะครับ พริกลาบพะเยานะครับ
เอาเนาะ ชุดรถ
ชูรสนะครับ
ผงนัวผงนัว
ผงนัวหน่อยนึง ครับ
ข้าวคั่วครับ เกลือไม่ใส่ คลุกเคล้า เข้ากัน ใน
เครื่องในนะครับ
เครื่องในลง
อ๋อ ใส่เครื่องในก่อนเหรอครับ
ใส่เครื่องในก่อนถือว่าเรายำเราจะรู้ ชิมดูว่าเค็มหรือจืด น่าจะเค็ม โอเคครับ ลงด้วย เนื้อ ยำครับ ต้องจิ้มก่อน ต้องจิ้มก่อน
ลาบข้าวเหนียวก่อนอีก อืมอันก็เหมาะอยู่ มันอยู่เหนียวเลย
นี่เราได้ลาบไปนี่มันเหนียวใช่ปะ
ผักแพรวมันหลายหลายอย่างนะครับ
ทุกอย่าง ของเครื่องเครื่องลาบ
ที่หา ครับ
ของเครื่องลาบคือว่าเราใส่รวมกันเลย แล้วเราคลุกปุ๊บ เดี๋ยว ออกมาคือยังไง รสชาติ จะแซ่บหรือไม่แซ่บแล้วแต่ครับ
รับรองแซ่บแน่นอน
มีของของสูตรภาคเหนือครับ รวมโดยอีสานด้วย
ใส่น้ำขี้เพี้ยหน่อยหนึ่งครับ
อย่าอย่าที่ที่เอาขว้าง แต่ว่าผมไม่กินดีครับ
อุ้ยขี้เพี้ยอร่อยสุดๆแล้ว
แต่ที่ไอ้เนี่ยให้คิงไม่ใช่อี้นะ
ฮะ
มันก็
ลาบคั่วนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ
น้ำนิด
ไม่ทันดิบเราก็คั่ว
เย็น
ลองผมหรอ น่าจะม่วงนะพี่ ลาบเรียก อุ้ย เหมาะ ผมมาแข่ง
ก็นับ
เออฝีมือนี่ว่า เห็นที่อี้แงวแงวเข้าจ้างเลยกันเนี่ยอ่าสุดยอดเลย ยอมรับ อื้อหือ รับขั้ว
ถ้า ถ้าแง่มาจ้างก็เหมือนเนี้ย
นะโอ้เหมาะ
อืม
เขานึ่งเนาะ
นับคน
ฮ้อนๆเอาเข้าอ่ะ หรือว่ากินดิกินเนี่ย กินในยอดข้าวอ่ะหมอข้าวเหนียวเนี่ย
เดี๋ยวอ่า ขอให้ผมทำข้าวผมทำอร่อย แต่นานๆทำหนึ่ง
ข้าวเหนียวร้อนๆ
มันกินเย็น
โอ้โห อืมดำจริงเหรอ อืม เยี่ยม
เหนียวเหนียวหนึบ กำลังพอดี แต่ก็ไม่มาก
มันเหมือนเจอกันที่อีกอะ รับขั้วครับ
คนเรากินนะคือว่าให้กินอร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่ต้อง ไม่ต้องทำ
ลำ อืมลาบพะเยานี่สุดยอดนะ บอกบ้าบอก เหมาะเลยเนาะ
ไอ้ยังมาจากกรุงเทพเด้อถ้าจากกรุงเทพนะอะไร บอก จะหอม พริกห้ามต้องใส่นัก
นะ
ใส่น้อย
เป็นน้อย
อืม
คือคนที่มาทานเผ็ดเนี่ย
อ่า
จ้ะ มากินเผ็ดเนาะ เขา
ถ้าเผ็ด ถ้าเผ็ดนะครับปรุงใหม่
อืมถ้ากูกินเผ็ดเรากินพริกพริกอย่างเม็ดๆนะเนาะ
พริกผงพริกผงหรือว่าพริกผงเนี่ย
อืม
ที่เผ็ดมันก็มีที่แบบเผ็ดก็มี
อืม
คนเฮานะมันอยู่อ่าน
ถึงว่าถ้าเราถ้าเราใส่ถุงเผ็ดไปเลยเหรอคนคนที่มากินเผ็ดก็กินมาจาก
ไม่ได้
กินมาได้
อ่า คนเฮามันต้องหู้ว่าหลักการ
อืม
น้อยหรือนัก
โอ้มองเลยครับ
มันไม่ใช่ว่าเฮาเนี่ยมาเผ็ด ของเขาอย่างเดียวแล้วคนอื่นกินไม่ได้มันก็ไม่ใช่
อ้าว เข้าใจ
ถึงได้โอ้หนุ่ม
เหมาะ ครับโอเคครับสุดยอดเลยครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดี